ภาพที่เห็นนี้คือด้าน ทิศเหนือขององค์พระธาตุพนม ด้านหลังก็จะเป็นพระพุทธรูป แล้วก็มีต้นโพ ด้านซ้ายมือเป็นสิ่งอัศจรรย์ เพราะว่า ต้นตาลหัวเป็นพญานาคนี่ ด้านหลังก็เป็นอะไรไม่รู้พญานาคสามองค์แต่ว่าต้นไม้เนี่ยต้นตาลสามสามหัวแปลกมากในต้นตาลนี้แล้วต้นนี้ คือแทนที่จะขึ้นสูงๆเหมือนทั่วไปเหมือนหัวพญานาค คล้ายๆกับพญานาคมาสิงอยู่ด้านใน บิดให้หัวเป็นอย่างนี้ เนี่ยดูให้ดีๆแปลกดีเหมือนกันต้นไม้นี้คือหัวพญานาคต้นตาลหัวพญานาคแทนที่จะขึ้นตรงๆ บิดเหมือนหัวพญานาคต้นนี้แล้วก็ต้นนี้ด้วยตัวอีกต้นหนึ่งใกล้ๆกัน และด้านหลังก็เป็นพญานาคอยู่ เนี่ยลองมาดูมีคล้ายหัวพญานาคมากเลย แล้วข้างๆกันอีกต้นหนึ่งด้วยนี่ด้านด้านนี้อีกต้นหนึ่ง ดูตรงยอด ก็เป็นหัวพญานาคเหมือนกันทั้งสองสองต้น ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะบิดได้อย่างนี้ปกติต้นตะมันจะพุ่งขึ้น อันนี้บิดอย่างนี้เหมือนพญานาคเข้าไปสิงอยู่แล้วก็บิดให้เป็นอย่างนี้เหมือนมีคนจัดแต่ง แต่จริงๆแล้วคนไม่ได้จัดแต่งเป็นเอง คือพญานาคเขาไปสิงอยู่แล้วก็บิดให้ให้หัวเป็นอย่างนี้ เพื่อให้รู้ว่าเขาอยู่ตรงนี้ แต่เขาเป็น เหมือนเจ้าหน้าที่เหมือนรปภมาดูแลรักษาสถานที่ ให้เกิดความสงบร่มเย็น นะ ถือเป็นอันซีนของพระธาตุพนมเหมือนกัน <laughs> อยู่ด้านทิศเหนือขององค์พระธาตุพนม นะด้านศาลาหลังเนี่ยดูดูไปด้าน ดูตรงหน้าบันหน้าบันของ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 ศาลาหลังนี้เป็นนาคอยู่ นาคสามเศียรด้วยแล้วด้านบนนู่นน่ะนาคหางพันกันด้านบนนู่น ด้านหลังก็เป็นต้นโพต้นโพมีพญานาคเจ็ดเศียรมาอยู่มานานแล้วต้นโพนี้ มานานแล้ว